มายยูกินไอ้นี่ จาจังมยอน อาหารเกาหลี คอสีเจ็บๆ ก็รอดู
โอเค
ถ้าเราแพ้ก็คือหมายถึงว่าเราเป็นทีมเดียวกันใช่ไหมวีจีคือทีมเดียวกันถูกไหม
ใช่
ว้าว
ดี
เรายากนะเนี่ย
ไปตรงกับคนอื่นแน่เลยที่ไม่ใช่
<laughs>
นั่นแหละ
อ๋อ เสียงซิริ
พี่คิดว่าข้อนี้พี่ต้องเลือกของน้องเจนเพราะว่าเราใส่ข้อนี้
นี่ว่าเหมือนจี้ชัวร์
จีวา
<laughs> วีกล้องสั่นเลยอะเออ
เฮ้ยเหมือนกันหมดเลยได้ไงเนี่ย
เหมือนหมดเลยอ่ะ
เออเก่ง
มันก็เป็นสิ่งที่พวกเราชอบมีนะเออใช่ไหมไม่ค่อยเห็นใครแบบชอบใส่ข้อมือ
พี่ว่ามันเป็นอ c เซสซอรี่ที่มันไอ้นี่มาก
เฮ้ยอ๋อ ถูกข้อนี้
อุ้ย
เขียนถูกไหมเนี่ยเขียนไม่ถูกก็คือตกภาษาไทยเลยนะ
ไม่รู้ เออเขียน เขียนยังไงอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้ว่าเขียนถูกไหม
ไม่เขียน
ตลก
โอ้โหพูดขนาดนี้เขารู้กันหมดแล้วว่าตอบอะไร
<laughs> วีโวยวายจังเลย
เย้
เอ้ยทำหมด
นี่ไงตัด
ฉันจะเขียนอะไร
เลยอะ
ปัญหาเขียนไม่ถูกเขียนภาษาอังกฤษ
อะไรทั้งนั้น
เนี่ยไม่รู้ตอลิงรอเรือเขียนไปก่อน
เราตอบเหมือนกัน4 คนเลยนะ
คือรีแบบนึงอะ
รู้ได้ไงเก่ง
ไอ้จี้มันจะเรียกสวนสัตว์ให้เปล่าวะ
เพราะว่าหนู
เขาเรียก
ทำไมเจนสวยมาก
อะไม่ชอบทั้งสองอย่างเลย
น้องเจนแล้วทำไมน้องเจนถึงเลือกอควาเรียมบ้านเกิดหนู
เลยอะ
โอ้โห
เป็นนางเงือกใช่ไหม
ที่ยังไม่ได้ดูเหมือน feel เหมือนโดน spoil
เป็นพยูนอยู่ในตู้ปลา
บทลงโทษจำไม่ไหว อ้าวพี่เชอร์ไลฟ์เยสมีนาไหมคะเนี่ยดูอยู่
ตายแน่ตอนนี้
เออข้อนี้ไม่รู้อะ
กำลัง react
แต่คิดว่า
นี่มัน
ที่แบบ
ตอนนี้พี่เจกับพี่มินกำลังก้มใช่ปะไอ้จี้แบบ
ชอบสีผมไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบสีนี้ ไม่ชอบแบบมาก
แต่ก็คือไม่รู้นะ
ใช่ถ้าอยาก
ไม่รู้
ๆ คือแบบสีก่อนอันเนี้ยสวย แต่สีเนี้ยไม่สวย <laughs> ไม่ชอบสีนี้ เดี๋ยวสระอีก2รอบรอมัน fade
ไม่พอแบบว่าคือตอนแรกก็ชอบแบบ
ไม่เจเรารู้กันแต่
เที่ยงกินอะไรดี เมื่อตอนเที่ยงมายยูกิน
เจ๊ต้องคิดว่าข้ามมาวัดออกกำลังกายแน่เลย
เฮ้ย ไม่ดูแล้วเดี๋ยวไปดูคนเดียว
ไม่เป็นตัวฉันด้วยอะไร
เพราะว่ามีคนบางคนยังไม่ได้ดูอะไรอย่างงี้มายยูกินไอ้นี่ จาจังมยอน อาหารเกาหลี คอสีเจ็บๆ ก็รอดูบอกเลยภายในเดือนเนี้ย ครบทุกสีแน่ หัวสีลุ้งบทลงโทษคู่อื่นหวานคู่นี้ฮาเฉยคิดว่าจะมี moment เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูก่อน เราชอบสีผมสีนี้นะ พี่เฉยเซอร์บีทีเฮ้ยเขาจะมาประกาศอะไรหรือเปล่า อันนี้เดาเองนี่เดาเองไม่รู้อะไรนะ ไม่รู้อะไรมา ไม่ได้รู้อะไรมา แต่ว่าเดาเขาจะมาประกาศอะไรมาเพราะว่าใส่เสื้อ B3 แล้วก็เขียนว่า theater อะ จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรอะครับ ไม่บอก ให้ไปทายเอาเอง ใช่ น่าจะมาไลฟ์เรื่อง theater ถ้าเกิดใครไปดูก็แวะมาบอกมายยูได้นะคะ